โอเคครับก็ขอสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชียร์ตะด้วยทุกคนครับโอเควันนี้พี่ต้องขออนุญาตแต่งตัวสุภาพนิดนึงสุภาพ <laughs> โอเคก็คือว่าวันนี้พี่ต้องก็อยากจะแสดงความยินดีครับกับน้องๆอ่ะอย่าเรียกว่าเป็นน้องๆเรียกว่าเป็นพี่ๆดีกว่านะตอนนี้เขาเขากำลัง จะเข้ามหาวิทยาลัยครับซึ่งซึ่งตอนนี้คือเป็นรอบที่เป็นรอบพอร์ตกับรอบโควต้าครับพี่ๆที่เรียนกับที่เชียตามาเนี่ยก็ประมาณ ประมาณว่าเกิน จะสิบปีอ่ะเกือบสิบปีก็ได้บางคนเกือบสิบปีบางคนเกินสิบปีโอเคนะบางคนยังแบบ ยังสมัยเด็กๆอ่ะยังแบบกระโดดกระโดดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบยังไม่ค่อยนิ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ จนทุกวันนี้โอ้โหเราก็ต้องขออนุญาตแบบว่า ชื่นชมเขาหน่อยครับซึ่งคลิปนี้พี่ต้องก็ได้แบบว่า ตั้งใจครับตั้งใจจะชื่นชมของน้องๆครับมีตอนนี้ตอนนี้มีที่ที่เข้าได้แล้วมีอยู่สามคนครับคนที่หนึ่งครับก็คืออ่าพี่บัวครับพี่บัวพี่บัวที่ที่บอกว่ากระโดดจำได้ว่าเออ <laughs> โอเคโอเคคนนี้แหละครับซึ่งพี่บัวเขาได้เป็นสัตวแพทย์แล้วนะครับสัตวแพทย์ที่เกษตรครับเออก็แบบว่าโอ้โหเขาอยากจะเป็นมา ตั้งแต่ คือชัดเจนครับความฝันชัดเจนนะครับอีกคนนึงก็พี่ไนท์ครับ พี่ไนท์นี่ก็สถาปัตย์จุฬาครับเกี่ยวกับเรื่องผังเมืองนะครับซึ่งโอ้โหพี่ไนท์นี่แบบว่ารูปสวยนะแล้วพี่ไนท์ก็แบบชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าเออเฮ้ยเราอยากจะไปทางสายแบบ artist อะไรอย่างเงี้ยครับศิลปะอะไรเงี้ยครับโอเคแล้วก็อีกคนนึงครับพี่แพทครับ พี่ <coughs> แพทนี่ก็ พี่แพทนี่ก็ได้มีโอกาสที่แบบว่าโอ้โหของเขาเรื่องผสมภาษาก็จะโอเคแล้วก็เรื่องคำนวณนี่ก็ไม่ได้น้อยหน้ากันครับเพราะก็ได้อินเตอร์ที่เกษตรคณะบริหารนะครับ บี บี เอ ครับโอเคก็ เนี่ยครับจะบอกว่าถามว่าสามคนนี้ครับ เอาง่ายๆเรียนกับพี่ต้องตั้งแต่ป หกอะครับบางคนเรียนแต่ป สี่ ป ห้า โอเคไหมซึ่งถามว่าพี่ต้องจะมาบอกเรื่องนี้ทำไมก็คือว่าพี่ต้องจะเล่าให้ฟังครับว่าการเรียนเลขอะครับ มันไม่มีคำว่า เอาง่ายๆมันอาจจะมีแล้วกันแต่ก็ขอใช้คำว่ามันไม่มีคำว่าทางลัดแบบ จริงๆอะครับ จะบอกว่าจริงๆมันทางลัดมันมีไหมมันมีครับแต่คือจะลัดได้มันต้องทั้งเด็กด้วยทั้งครูด้วยครับซึ่งพี่ต้องอยู่ตรงนี้มาประมาณสักตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้มาเกินยี่สิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่แบบเร็วอะไรที่มันจะทำให้พวกเราได้แบบโอ้โหไปได้ถึงเป้าหมายอย่างที่พวกพวกพี่ๆเขาเป็นอย่างเงี้ยคือพี่ต้องผ่านมาหมดนะครับซึ่ง ถ้าน้องๆบางคนเนี่ยเข้าใจนะครับสมมุติถ้าเข้าใจเนี่ยแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ไปแล้วก็ลุยเองด้วยครับซึ่งแบบโอ้โหสามคนเนี้ย เอาง่ายๆนะมีระเบียบมีวินัยพี่ต้องบอกทำอะไรโอเคเขาทำหมดเลย โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันไม่ใช่อยู่ที่คนสอนอย่างเดียวคือคนสอนนะครับด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้มายี่สิบปีครับชีวิตเป็นครูมาตลอดชีวิตครับ จนหมดลมหายใจก็ยังเป็นครูครับไม่เคย เอาง่ายๆไม่เคยเป็นอาชีพอะไรเอ่ยอะไรอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับด้วยความที่เราก็ชัดเจนเหมือนกันงั้นเราก็อยากจะให้น้องๆทุกคนครับเนี่ยครับดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่าง โอเคไหมครับไม่งั้นนะครับ เราก็จะไม่มีเป้าหมายของตัวเองเพราะฉะนั้นโอเคไม่เป็นไรเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเพราะฉะนั้นขออนุญาต เล่นเพลงนี้แล้วกัน แต่ก่อนจะไปนิดนึงครับพอดีมีอะไรเข้ามาในหัวนิดนึงครับก็คือว่า อยากบอกน้องๆทุกคนครับแล้วก็อยากบอกท่านผู้ปกครองด้วยครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก่อน ก่อนที่แบบเด็กคนหนึ่งครับจะเก่งขึ้นมาได้และดีขึ้นมาได้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ ครูอย่างเดียว มันอยู่ที่เด็กด้วยมันอยู่ที่ผู้ปกครองทุกทุกอย่างสามส่วนนี้เราต้อง ผสมผสานกันให้ กลมกล่อมนะครับแล้วก็อีกอย่างครับ การที่เด็กคนหนึ่งครับ อันนี้ขอพูดซีเรียสนิดนึงการที่เด็กคนหนึ่ง เก่งเลขตอนเด็กๆโตขึ้นมาถามว่าจะเก่งตลอดไปไหม อาจจะไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับอย่างพี่ๆสามคนนี้ครับ พี่ๆสามคนนี้ เขาสม่ำเสมอแต่เด็กครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือรางวัลของเขา โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสู้ต่อไปครับ อยากให้ตั้งใจเรียนไปเรื่อยๆเรียนจบค่อย ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะค่อยไม่ต้องไปจำเรื่องเลขโอเคนะครับโอเคเพลงนี้จะเป็นไงไปว่ากัน
ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมายและพอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในที่ใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน และแม้ ว่าสิ่งที่ฉันทำวันนี้ มันนานที่ทำให้เธอได้รู้สึกดี สิ่งที่ใจเธอพอจะมีแต่เพียงแต่ความรำคาญและอยากจะขอ ให้เธอได้ฟังเอาไว้ บทเพลงสุดท้ายที่ฉันตั้งใจจะมอบให้ไป ที่กลั่นออกมาจากใจและมีให้เธอผู้เดียวเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน ไม่รู้ว่านานเท่าไร กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายกว่าจะได้รักใคร อีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลแต่ยังคงหวังไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนานเมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันนั้นยังหายใจ จะรักเธอไปตลอดกาล